สวัสดีครับมาติดตามความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจทั้งในและต่างประเทศกันกับผมจิรติขันติพโลนะครับจากผลกระทบเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับทำให้ตอนนี้ทั้งตลาดหุ้นตลาดการเงินมีความปั่นป่วนแล้วก็ลุกลามมาถึงเศรษฐกิจจริงๆในแต่ละประเทศเลยทีเดียวครับ มาเริ่มต้นกันที่ในฝั่งของสหรัฐก่อนนะครับจากความวิตกกังวลนะฮะทำให้หุ้นสหรัฐปรับตัวกันลงมาอย่างหนักในช่วงก่อนหน้านี้แม้ว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาจะปรับตัวขึ้นมาได้บ้างจากความคาดหวังเรื่องของผลกระทบนะฮะเรื่องของการใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยซึ่งล่าสุดเมื่อคืนนี้ดัชนีดาวโจนส์ของสหรัฐปรับตัวบวกขึ้นติดต่อกันเป็นวันที่สองบวกขึ้นมาประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า จุดมาอยู่ที่ระดับ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย จุดนะครับหลังจากที่ทำเนียบขาวแล้วก็บรรดาแกนนำพรรคของเดโมแครตในสวนะครับสามารถบรรลุข้อตกลงการเยียวยาผู้ที่จะได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยมาตรการดังกล่าวมีวงเงินสูงถึง สอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐครอบคลุมนะครับเรื่องของการจัดสรรเงินกู้จำนวน สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ ให้กับธุรกิจขนาดเล็กแล้วก็รวมไปถึงนะครับการสนับสนุนโครงการที่จะจัดสรรเงินให้กับกระทรวงการคลังในวงเงิน ห้าแสน ล้านดอลลาร์แล้วก็มาตรการดังกล่าวนี้นะครับชาวอเมริกันที่เป็นผู้ใหญ่จะได้เงินสดนะครับโดยตรงคนละ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์นะครับหรือว่ากว่า สามหมื่น บาทเลยทีเดียวขณะที่เด็กนะครับก็จะได้รับเช็คเงินสดจำนวนคนละ ห้าร้อย ดอลลาร์โรงพยาบาลต่างๆนะครับก็จะได้รับการจัดสรรเงินรวมกันประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์แล้วก็รวมไปถึงนะครับธุรกิจขนาดเล็กก็จะได้รับเงินช่วยเหลือนะครับวงเงินประมาณ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ครับ ขณะที่ผลกระทบต่อเศรษฐกิจประเทศไทยนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาปรับลดคาดการณ์การเติบโตของ จี ดี พี ไทยในปีนี้ติดลบประมาณ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบ กว่าปีเลยทีเดียวครับ คุณทิตนันท์มลิกมาศนะครับเลขานุการคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่ากนง.ก็บอกว่าทางกนง.นะครับมีมติ สี่ต่อสอง เสียงให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีขณะที่มีสองเสียงนะครับให้ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงเหลือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ รวมไปถึงนะครับการประชุมครั้งนี้เนี่ยนะครับก็มีกรรมการหนึ่งท่านลาประชุมไป โดยคณะกรรมการนะครับ เห็นว่าเศรษฐกิจไทยในปี หกสาม มีแนวโน้มจะหดตัวลงมาแรงเนื่องจากการท่องเที่ยวและการส่งออกสินค้าได้รับผลกระทบรุนแรงจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลทำให้รายได้ของธุรกิจครัวเรือนนะครับรวมไปถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากอุตสาหกรรมต่างๆมีเป็นวงกว้างแล้วก็สถานการณ์เช่นนี้นะครับมาตรการด้านการคลังก็จะต้องเป็นกลไกหลักในการบรรเทาผลกระทบต่อเศรษฐกิจและผู้ได้รับผลกระทบด้วยครับ โดยกนง.นะครับก็คาดว่าเศรษฐกิจจะหดตัวประมาณ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ซึ่งเป็นการหดตัวมากที่สุดนะครับในรอบ ยี่สิบสอง ปีก่อนจะกลับมาขยายตัวเป็นบวกที่ สามเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็เตรียมการจะออกมาให้ภาคธนาคารพาณิชย์ดูแลช่วยเหลือลูกหนี้ตอนนี้ครับดร.วิรไทสันติประภพผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็บอกว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกมาตรการช่วยเหลือขั้นต่ำสำหรับลูกหนี้ที่ยังไม่มีประวัติเป็นหนี้เสียนะครับหรือ เอ็น พี แอล เพื่อลดผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็จะไม่ทำให้ลูกหนี้เสียเครดิตหรือว่าเสียประวัติการผ่อนชำระหนี้ โดยแนวทางการช่วยเหลือลูกหนี้ขั้นต่ำแบ่งออกเป็น หก กลุ่มนะครับได้แก่กลุ่มลูกหนี้กลุ่มบัตรเครดิตและสินเชื่อเงินสดหมุนเวียนให้ลดอัตราการผ่อนชำระขั้นต่ำจากเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี หกสาม ถึงปี หกสี่ และเพิ่มเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ในปี หกห้า แล้วก็เพิ่มขยับเป็นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในปี หกหก ด้วย โดยกลุ่มหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับที่ผ่อนชำระเป็นงวดและสินเชื่อจำนำทะเบียนรถให้ธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินเฉพาะกิจเลื่อนการชำระหนี้ที่เป็นเงินต้นนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยเป็นเวลา สาม เดือนส่วนกลุ่มธุรกิจสินเชื่อบ้านวงเงินไม่เกิน สาม ล้านบาทและกลุ่มสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี Micro Finance Nano Finance วงเงินไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาทพักชำระเงินต้น สาม เดือนและพิจารณาลดดอกเบี้ยให้ตามสถานการณ์ของแต่ละรายทั้งนี้มาตรการช่วยเหลือดังกล่าวนะครับก็ให้มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนนี้เป็นต้นไปครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าช่วงนี้ใครเริ่มได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจนะครับไปติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารพาณิชย์ที่เป็นเจ้าหนี้อยู่แล้วก็รวมไปถึงติดตามมาตรการช่วยเหลือจากรัฐบาลในช่วงต่อๆไปด้วยนะครับและนี่ก็เป็นข่าวเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในรอบวันนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามประเด็นที่น่าสนใจในอื่นกันต่อในช่วงของนิวข่าวเที่ยงครับ